สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันนะ เรามาดูนะคะว่าแนวทางของคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางนะคะ นอกนั้นเราต้องใช้สติแล้วก็ การตัดสินใจ ของ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามยายนะคะ มีอะไรบอกยายได้เลยนะคะ และยายก็ขอขอบคุณ YouTube นะคะ ที่มีอะไรให้ยายทำ มีความสุขค่ะ ที่ได้ ออกมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ช่วงนี้จังหวะชีวิตของแต่ละบุคคลเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีนะคะ การมองหาโอกาสนะคะสามเหรียญเป็นมองหาโอกาสให้ตัวเอง มองการไกล ต้องมองการไกล มองโอกาส มองชีวิตให้ออก หาให้เจอนะคะ คนดีทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนหาช่วงจังหวะชีวิตของตัวเองให้ได้นะคะ ช่วงนี้เหมาะแก่การที่จะหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะ แก้แล้วก็ต้อง รู้จักรอ จังหวะรอโอกาสนะคะ รอเวลาที่จะ กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อตัวเองให้มั่นคงนะคะ เรามาดูว่าจุดเริ่มต้นเลยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ การที่เราจะมองหาโอกาส สร้างหรือทำสิ่งใด เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณนะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะเหมาะนะคะ ที่คุณจะหาช่องทางให้กับตัวเอง นะคะ ขอให้ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน ค่อยๆมองช่องทางให้ออกนะคะ แล้วรอจังหวะ รอเวลา ให้ถึงเวลาที่ ถูกต้องนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะคะ เราค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นะคะ เรามาดูว่าเห็นไหมคะ ความสุขสมหวังย่อมเกิดขึ้นกับคุณแน่นะคะไพ่จะโป๊สักนิดหนึ่งก็ขอปิดสักนิดหนึ่งเพื่อให้ ไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ไปถึง The World นะคะ ช่วงนี้ The World จะเกิดขึ้นบ่อยสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มองการไกล นะคะ ลองนะคะ สถานการณ์เอื้ออำนวยนะคะ เอื้ออำนวย รอจังหวะให้เป็น สามัคคีปองดอง ทำทีมงานวอร์มทีมงานให้ดีนะคะ พยายามสร้างแรงบันดาลใจนะคะ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนรอบข้างให้กับทีมงานให้กับตัวเองนะคะเพื่อที่จะก้าวต่อไป นะคะให้บรรลุ นะคะ คุณทำได้นะคะเมื่อไหร่ที่คุณสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างได้ให้ทีมงานได้ให้องค์กรได้ จะก้าวไปถึง The World นะคะ เรามาดูอนาคตนะคะจะมีอะไร ที่จะมาบอกเราบ้างโอ้โห สิ่งทุกอย่างที่คุณคิดและมองการไกลคุณเอาอยู่ นะคะเอาอยู่ ทั้ง ต้องใช้ทั้งเทคนิคความอ่อนโยนความประนีประนอม การศึกษาและเรียนรู้นิสัยใจคอทั้งคนรอบข้างนะคะทั้งการงาน ทั้ง ระบบทุกอย่างนะคะคุณสามารถผ่านไปได้นะคะถ้า Strength ออกมานี้คือ จุดหมายเป้าหมายคุณไปได้ดีมาก สิ่งหนึ่งที่จะรบกวนจิตใจคุณก็คือการวิตกกังวลนะคะการวิตกกังวลจะทำให้บั่นทอนนะคะกำลังใจเรา เราเอามาเป็นแรงผลักดันนะคะ มันต้องมีแน่ปัญหาย่อมเกิดทุกอย่างแต่คุณสามารถแก้ได้ คุณแก้ได้ด้วยภูมิปัญญาของคุณนะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะขอแค่คุณ โอ้โหเห็นไหมคะอยู่ไม่ไกลจริงๆสิ่งใดที่คุณคิดและจะทำไว้นะคะราชินีถือไม้ เป็นผู้ที่ เก่งมากๆเป็นผู้ที่ สร้างสรรค์ผลงานสร้างสิ่งต่างๆเพื่อตัวเองและยืนหยัด เพื่ออนาคตได้ดีมากเลยนะคะคือคุณสามารถทำได้ด้วยมือของคุณเองลองนะคะ ตัดความวิตกกังวลลงไปบ้างนะคะลอง อาจจะไม่ต้องใหญ่โตมากการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะคุณสามารถก้าวไปถึง The World เพราะคุณเอาอยู่ นะคะไพ่ Strength ออกมาในอนาคตนี้คุณสามารถทำได้นะคะ เรามาดูต่อไปนะคะโอ้โห มันเป็นพรสวรรค์ที่ดีสำหรับคุณเลยเพราะในความคิดของคุณทุกอย่างเลยนะคะที่คุณคิดและคุณสร้างสรรค์ The World มาพร้อม Lover พร้อมกับ Strength เนี่ยและการมองการไกลของคุณนะคะแสดงว่าคุณสามารถ บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณตั้งไว้ได้นะคะ ด้วยเหมือนคนมีหน้าทองแล้วตอนเนี้ยนะคะไปปรึกษาที่ไหนทำอะไรหรือเรียนรู้อะไรหรืออยู่ในสังคมใดๆนะคะเหมือนคุณมีหน้าทองนะคะตอนนี้มีมนตรา ที่สามารถจะใช้เป็นสะพานพาคุณไปสู่ The World ได้เลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะลองนะคะ เห็นไหม The Fool ได้เกิดขึ้นคุณต้องการหาความสุขความสบายความมีความสุขของคุณ คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวของคุณเลยนะคะพร้อมกับ เห็นไหมคะความสุขเกิดขึ้นได้ทั้งสิ่งแวดล้อมก็สามารถ มีความสุขไปกับคุณได้ถ้าสิ่งที่คุณสร้างและคิดและทำขึ้นมา คุณต้องจริงจังกับมันแล้วก็ค่อยๆก้าวไปค่อยๆทำให้สำเร็จไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใดคุณตอนนี้คุณก็กำลังมีเสน่ห์นะคะ ลองคิดลองไขว่คว้านะคะเพราะทุกคนต้องการความสุขนะคะความสมหวังความแฮปปี้ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องสร้างด้วยมือของเรานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำสำเร็จปุ๊บนะ เราจะมีความภูมิใจในตัวเราเองแล้วแถมมีโชคดีหลายๆอย่างเกิดขึ้นเก่งบวกเฮงอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สำหรับทุกคนนะคะขอให้ทุกคน มุ่งมั่นและเดินก้าวไปเพื่อชีวิตของทุกคนนะคะชีวิตอาจจะ เดินทางไม่ได้ง่ายนักนะคะอาจจะเหมือนสติงมียากมากนะเราก็สู้ต่อไปเพื่อ ให้ตัวเอง มั่นคงนะคะขอให้ทุกคน มีพลังแห่งความ สู้นะคะกับชีวิตเรียนผิดเรียนถูกเรียนเข้าไปค่ะ ไม่มีอะไรที่จะแก่เกินเรียนนะคะขอให้ทุกคน มองการไกลให้ออก สู้ทุกอย่างปัญหาต้องมีอยู่แล้วนะคะอย่าวิตกกังวลนะคะมากมายเราเอาปัญหานั้นมาเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนก้าวไปถึง The World นะคะขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามยายขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ